ครับสวัสดีครับครับวันนี้พา เด็กน้อยมาแวะเที่ยวที่ ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะครับ ตอนนี้ก็คือเข้าเที่ยวฟาร์มการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ก็ เด็ก100บาทผู้ใหญ่150บาทตอนนี้มีแค่ครอบครัวเดียวครับ เขาบอกครอบครัวเดียวเขาก็
นักศึกษา 120
พาเที่ยวเหมือนกันเดี๋ยวลองไปดูครับว่ามีอะไรมั่งครับผมครับเจ้าที่ที่นี่น่ารักมากเลยครับ เข้ามาแค่ครอบครัวเดียวนะเข้ามาอย่าง น้อยๆเนี่ยได้นมแล้วคนละกล่องครับคนละกล่องกล่องเล็กนะครับอย่างเมื่อกี้เขาเอา นมอัดเม็ดมาแจกอีกนี่ครับผมแล้วก็ยังมีแถม กระเป๋าให้อีกหนึ่งใบครับผม เยี่ยมมากเลยครับน่ารักมากตอนนี้นั่งรออยู่ในห้องแอร์รอรถออกรอบบ่ายโมงครับที่นี่ครับท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก
โอเคอันนี้น่าจะมาใส่
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ
ทำถุงได้เลยนะ
ก็มี รายละเอียดก็จะมีรอบให้เข้าชม เนี่ยครับ9โมงรอบเช้า10โมง11โมง แล้วรอบบ่ายจะเป็นบ่ายโมงบ่าย2แล้วก็บ่าย3โมงครับ หนึ่งรอบใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง นะครับนี่ผู้ใหญ่150นักศึกษา120เด็ก100นะครับ โอเคเดี๋ยวรอรถออกแล้วเข้าไปชมกันครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างครับผม
ไปแบบ private กันเลยนะครับผมก็ตรงนี้ต้องสวัสดีทั้งสามท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่การท่องเที่ยวเชิงเกษตรของฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะฮะก็ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมชื่อว่าเจมส์เนาะรับหน้าที่เป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์ในรอบนี้ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสามารถมาถามได้ทุกเมื่อทุกเวลาเลยนะครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะ
กลับมาฐานแรกครับ อันนี้ ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนครับ
เชิญค่ะ เชิญนะคะเลยค่ะ
เชิญอาคารด้านขวามือได้เลยครับ
กลับมาฐานแรกเป็นฐาน ห้องเรียนของพ่อ อันนี้สาธิตการ ทำปุ๋ย ใช่ไหมฮะ โอ้โหมีครอบครัวเดียวเลย
ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ศูนย์เรียนรู้ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กของเรานะคะก็ศูนย์นี้เป็นศูนย์การเรียนรู้การนำสิ่งของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์และมูลค่านะคะก็ถ้าเป็นสิ่งของเหลือใช้ขององค์กรนั่นก็คือน้ำนมโคคุณภาพต่ำที่มาจากแม่โคเจ็บป่วยกับน้ำนมโคคุณภาพต่ำที่โดน reject มาจากโรงงานนมของเราเองนะคะก็มาเพิ่มมูลค่าด้วยการทำเป็นปุ๋ยนมนะคะแต่
ภาชนะนะคะ
แนะนำว่าควรเป็นภาชนะก้นเรียบแล้วก็มีฝาปิดเนาะก็เทลงไปนะคะหลังจากนั้นชั่งกากน้ำตาลให้ได้2.5 ขีด นะคะก็เทลงไป หลังจากนั้นนะคะทำการคนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันนะคะอยู่ที่บ้านคนจนกว่ากากน้ำตาลจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนมนะคะก็คนไปเรื่อยๆนะคะ
ไปดูใกล้ๆก็ได้นะ
ได้
<laughs> มีอยู่
ก็ใกล้ๆแต่ห่างๆอย่างห่วงๆนิดนึงเนาะก็
ไม่มี อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
ไม่ต้องไม่มีใครบัง
ก็นิดนึงเนาะระยะห่างนิดนึงเนาะค่ะก็อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ากากน้ำตาลจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนมนะคะหลังจากนั้นก็ใส่
<laughs> ฮะ
พอดอหรือสารเร่งซุปเปอร์พอดอผงนะคะลงไป
อ๋อตรงที่เป็นซองจะ
ใช่ค่ะอันนี้เพื่อความสะดวกในการสาธิตเนาะเราก็เทใส่ถัง
อ๋อ
ค่ะใส่ลงไป1ช้อนนะคะ น้ำนม1ลิตรใช้1ช้อนเนาะก็ใส่ลงไปหลังจากนั้นให้จับเวลาในการคนนะคะน้ำนมไม่ถึง50ลิตรคนประมาณ3นาทีนะคะแต่ถ้า50ลิตรขึ้นไปจะคนประมาณ5-10นาที
อืม
นะคะก็เป็นการกระตุ้นให้จุลินทรีย์ตื่นเนาะควรจะคนให้ครบเวลาที่กำหนดนะคะก็คนไปเรื่อยๆครบเวลาที่กำหนดแล้วก็ปิดฝานะคะก็ตื่นขึ้นมาทำการคนวันละ1ครั้งจนครบ5วันนะคะเมื่อคนครบ5วันเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ปิดฝาตั้งทิ้งไว้ในที่ร่มได้เลย นับต่อให้ครบ21วัน ก็นับไปอีก16วันเนาะ มาดูเขาอีก1ครั้งนะคะก็จะจุลินทรีย์ทำงานนะคะก็จะมีการแยกชั้นให้เราเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกเราจะใช้แต่น้ำสีดำๆกับต้นไม้ของเรานะคะวิธีการใช้แค่กรองเขาออกมาแล้วผสมน้ำสะอาด อัตราส่วนในการผสมนะคะปุ๋ยนมของเรา1ลิตรต่อน้ำสะอาด500ถึง1,000 ลิตร หรือถ้าเราลดอัตราส่วนลงมาให้น้อยกว่านั้นก็คือถังบัว10ลิตรนะคะใช้ปุ๋ยนมแค่1ช้อนทานข้าว1ช้อนโต๊ะ
อืม
หรือ15ซีซีฉีดพ่นต้นไม้ได้ทุกชนิดนะคะไม้ดอกไม้ประดับก็ได้พืชผักสวนครัวได้นะคะถ้าปลูกเนาะไม้ผลได้นะคะช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องการเจริญเติบโตนะคะอย่างแรกที่เขาให้เรื่องการเจริญเติบโตจะดีขึ้นนะคะ2คุณสมบัติของเขาสามารถไปให้ ช่วยให้ไม้ผลออกนอกฤดูได้3คุณสมบัติของเขาช่วยเรื่องการขยายพันธุ์พืชนะคะการตอนหรือการปักชำเขาสามารถทำให้รากออกได้เร็วขึ้นนะคะ สุดท้ายเรื่องรสชาติเขาจะช่วยเรื่องรสชาติของผักและผลไม้ที่ฉีดพ่นลงไปเขาจะทำให้มีรสชาติหวานขึ้นแล้วกรอบขึ้นชนิดนะคะพืชผักสวนครัวรวมถึงไม้ดอกไม้ประดับ จะ อยู่ในช่วง7วันนะคะถ้าเป็นไม้ผลฉีดพ่นทุกๆ15วัน
ครับก็ต่อไปก็จะไปทำกิจกรรมรีดนมแม่วัวแล้วก็ไปป้อนนมลูกวัวกันที่สถานีหน้าเราก็จะเป็นเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของโปรแกรมเราเลยนะครับแล้วเขาปรับตัวกับบ้านเราไม่ค่อยได้นะครับอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มเกิดเป็นความเครียดสะสมมาเรื่อยๆจนความเครียดเนี่ยมันส่งผลกระทบกับระบบในร่างกายนะครับทำให้ร่างกายเริ่มเกิดการทำงานที่ผิดปกตินะพอร่างกายเริ่มทำงานผิดปกติก็ส่งผลกระทบต่อในตอนที่เรารีดน้ำนมของเขาออกมาด้วยน้ำนมที่ได้ ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับเราเข้าไปที่โคนจุดนมของแม่วัวข้างด้านบนพอล็อกเสร็จใช้นิ้วที่เหลือในการ รีดออกมาประมาณนี้ไล่ไปทีละนิ้วนะครับแล้วก็คลายออกให้น้ำนมมันไหลลงมาเติมใหม่เราก็ทำวนไปเรื่อยๆเลยเขาจะมีน้ำนมคาอยู่แล้วทำวนไปล็อกรีดคลายล็อกรีดคลายนะครับตอนบีบตอนรีดก็ใช้เป็นแค่การกำมือไล่นิ้วก็พอนะครับอย่าใช้เล็บจิกเป็นอันขาดเลยนะครับ แล้วก็เวลารีดนะครับเวลารีดเนี่ยเราจะเข้าไปรีดจากทางด้านข้างของเขานะครับด้านขวามือของเขาเขาจะได้หันมาเห็นเราก่อนได้รู้ตัวว่ามีคนเข้าไปใกล้ๆถ้ามายืนรีดจากทางด้านหลังเพราะว่าเขามองไม่เห็นถ้าเราไปเหมือนเวลามีคนมาข้างหลังเขาจะทำให้ตกใจได้ด้วยเช่นกันครับแล้วก็
อันนี้มาลองรีดได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเชิญเลยครับ ซื้อกันเลยครับ
แล้วก็พวกนี้เนี่ยเราต้องคอยรีดนมออกให้เขาตลอดเพราะเราไม่ได้เลี้ยงให้ลูกวัวอยู่กับแม่วัวนอนวันก็ต้อง คอยออกให้เขาถ้าหากว่าเราไม่รีดนมออกให้แม่วัวน้ำนมมันจะเกิดการขาดต้นนมได้เพราะว่าเขาจะผลิตนมมาเรื่อยๆทั้งวันนะเหมือนกับมนุษย์เลยเวลามนุษย์ที่เราเพิ่งคลอดลูกออกมาเราก็จะมีนมมา
ที่การรีดนมนะ
บีบไปได้เลยนะถ้าแค่แรงบีบมือไม่ต้องกลัวเขาเจ็บบีบไปเหมือนบีบผ้าได้เลยไม่ต้องกลัว
ล็อกนี้แล้วก็ไล่ คาย
โอ้
นะครับตราบใดที่ไม่ดึงกระชากกันแรงๆอะไรก็
คายออกไปแล้วก็บีบเข้ามาใหม่
อุ้ย
โอเคถ้าแค่แรงบีบเนี่ยมัน
นมออกมาแล้ว
แรงไม่เท่าลูกวัวที่เขาดื่มนมจากเต้านมแม่โดยปกติอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ
นะ อืม
บีบได้เลยยิ่งบีบแรงน้ำนมก็ยิ่งออกเยอะครับ ก็เทคนิคเลยมันจะอยู่แบบว่าอย่างคนแต่ก่อนเนี่ยเขาก็พูดว่าอย่าใส่เสื้อแดงไปยืนใกล้วัวใกล้กระทิงเดี๋ยวมันขวิดเราอย่างนี้ไงจริงๆมันก็ไม่ถูกต้องเพราะว่า
ขนาดเท่ากัน
แล้วก็คายออกไป
สีที่พวกนี้เขาเห็นเนี่ยจะเป็นสีโทนร้อนหมดเลยครับเป็นพวกสีแดงสีส้มสีเหลืองอยู่แล้วเป็นปกติเพราะฉะนั้นทุกอย่างรอบตัวเขาก็จะเป็นสีแดงถ้าบอกว่าเขาชนสีแดงจริงๆนี่คือเขาชนทั่วแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ
แล้วก็บีบเข้ามาใหม่
บีบออกแล้วเอาออกแล้ว
ก็พวกนี้นะถ้าสังเกตดีๆเลยเขาจะเป็นสัตว์ที่มีแค่ฟันล่างอย่างเดียวข้างบนเขาจะไม่มีเลย
เห็นป่ะแค่นี้เหรออ๋อเดี๋ยวพ่อเรามั่งเว้ย
แล้วก็ในส่วนของน้ำนม
ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้ก็ได้ตอนนี้ก็ได้
ดิบนะมีคนถามบ่อยเหมือนกันว่านมดิบเนี่ยมันทานได้ไหมครับเวลา
อันนี้เหรอครับ กำ แล้วก็บีบ
มีมาเนี่ยทานนมดิบได้ไหมจากเต้าเนี่ยซึ่งถ้าถามผมจริงๆผมก็ไม่แนะนำให้ทานเพราะว่าในน้ำนมดิบมันก็เป็นของดิบแล้วเนาะเหมือนพวกเนื้อแดงๆเนื้อดิบมันจะมีเป็นพยาธิมีจุลินทรีย์แบคทีเรียที่ร่างกายเราย่อยสลายไม่ได้นะครับถ้าเราทานเข้าไปจากน้ำนมดิบเนี่ยมันก็ทำให้เราท้องเสียนั่นเองประมาณนั้นถ้าอยากจะทานน้ำนมดิบแล้วนำไปต้ม
กำแล้วก็บีบ อ๋อ อันนี้ก็ได้เหรอฮะ ลองดูอันนี้
ก็พอให้น้ำนมเดือดเหมือนการทำให้นมสุกอะฮะเหมือนพวกนำอาหาร
เขาจะเจ็บไหมไม่เจ็บนะฮะ
ไม่เจ็บค่ะถ้าไม่บีบไม่ดึงนะคะ
พวกอาหารดิบไปทำให้มันสุก
ไม่ดึงใช่ไหม
เลยใช้การให้ไฟเนี่ยทำให้พวกจุลินทรีย์แบคทีเรียตรงนั้นมันย่อยสลายไปนั่นเอง
ค่ะ แค่เราบีบ
ไม่ต้องดึงแค่
แค่บีบอย่างเดียว
แล้วตอนนั้นก็ทานได้แล้ว
โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยครับผมครับ ครับได้เป็นกิจกรรมฐานที่2นะครับคือการรีดนมวัวครับตอนนี้พอดีมีมาเพิ่มอีก1กลุ่มนะครับ2คนเขาเลยเปลี่ยนจากรถกอล์ฟมาเป็น รถรางให้เรานั่งครับ
นี่ต้องเกิดเป็นตัว
นี่มาให้น้ำนม ป้อนนมวัวลูก
เดี๋ยวป้อนนม ดูดนมได้จากตรงนี้เวลาป้อนนะคะลูกวัวบางตัวจะมีดึงกระชากด้วยจับให้แน่นๆนะครับแล้วก็คว่ำขวดนมลงยกขึ้นสูงๆให้เขาเงยหน้าทานพอเขาทานจนหมดขวดแล้วให้ดึงออกจากปากลูกวัวเลยอย่าให้เขาดูดขวดเปล่าเข้าไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะท้องอืดเพราะว่าลมเข้าท้องเยอะนั่นเอง จุดที่ป้อนได้จะเป็นฝั่ง
การป้อน น้ำนมวัว ได้สองฝั่งเลยป่ะครับ
สองฝั่งเลยครับ
โอเคอ่ะปัน
จะมีลูกวัวบางตัวที่เขาเพิ่งย้ายคอกมาก็เลยใจยังไม่ค่อยชินเลยไม่ค่อยเดินมาทานเพราะจะมีตัวที่มันชินแล้วได้กินบ่อยมันก็จะเดินมาทานเพราะมันรู้
อ่ะปันลองดู ครับป้อนนมลูกวัว จับแน่นๆนะลูกวัวดึงใหญ่เลย ว่าไงวะดิ
อิ่มอยู่มะ
อันนี้คือลูกวัวนะครับ หมดแล้วหมดแล้ว เข้าไปใกล้หน่อยขาเขาเจ็บนะดูดิ ตัวนี้เหมือนขาเจ็บเลย เนี่ย อะไรเข้าไปใกล้หน่อยจะได้กินง่ายๆแล้วก็เงยขวดนมขึ้นดิ เงยขวดนมขึ้นไหนพ่อดูดิ เหมือนขาเขาเจ็บเลยนี่ครับ อ่ะกินนมเปล่า กินนมไหมไม่กินเหรอ อ้าวเขาไม่กิน นะครับกิจกรรมที่สอง ป้อนนมเฮ้ยสามเลยดิป้อนนมวัว ครับเมื่อกี้ไปรีดนมวัวมาแล้วทีนี้ป้อนนมลูกวัว
อันนี้มันโดน มีคนให้ไปแล้ว
ลองดู ตัวนี้อ่ะ โอ้มันดึงใหญ่เลยฮะ อ้าว
มันใกล้จะหลุด
นมเหลือหน่อยนึง เหลือหน่อยนึง หมดแล้วเดี๋ยวท้องอืดพอ
วนไปเรื่อยๆนั่นเองโดยธรรมชาติเราก็ผสมเทียมไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงการผสมเทียมครั้งที่ 12 ครั้งที่ 13เนี่ยเริ่มจะผสมเทียมไม่ติดแล้วเพราะว่าตัวเมียตัวนั้นนะฮะเขาอายุเริ่มเยอะแล้วเนาะใกล้อายุขัยบวกกับ
หลังจากเราป้อนน้ำนมลูกวัวเสร็จแล้วเราก็มาให้อาหารปลากันต่อ
วางไว้
ไหนเอาไปกี่ขวดแล้วเอากี่ขวดป่ะ ไหนดูที่เป็นปลาอะไร ข้างใน
เป็นปลาตะเพียนปลานิลและปลา
อ๋อปลาตะเพียนปลานิล
ช่วงนี้จะขึ้นน้อยเหมือนจะเพราะอากาศร้อน
อ๋อครับ อย่ามาแล้วไป นะ ทำอะไรเนี่ย แล้วครับเราเดินทางมาถึงสถานีสุดท้ายแล้วนี่ก็คือการแสดงคาวบอย นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันมาแล้ว ตรงไหนก็ได้ครับ เฮ้มีอาหารด้วย
เรื่องว่าด้วยนั่นเองนะครับ ก็ในโชว์แรกนะจะเป็นคาวบอยจอห์นนี่มานะนำแสดงเป็นการแสดงของการควงปืนนะศิลปะในการควงอาวุธปืนทางคาวบอยนี่เวลาเขามาพบปะสังสรรค์กันเนาะก็จะนำปืนมาควงเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งในวงเล่าของเขานะครับ ได้มากมายหลายท่าเลยอยู่ที่จินตนาการของคนเล่นด้วยนะหมุนซ้ายกระโดดเข้ากระโดดออกขึ้นลงนะหน้าหลังได้หมดเลยฝูงวัวนะเวลาเราปล่อยวัวไปเล็มหญ้าพื้นที่ประมาณ 3-4 ไร่นะฮะเรียกแล้วเรียกอีกก็เรียกไม่นะเราให้คาวบอยเนี่ยขึ้นขี่ม้าไปฟาดแส้ไล่ต้อนเขากลับมานั่นเองเราไม่ได้ฟาดวัวนะเราไปฟาดอากาศนะให้เสียงดังตรงนี้วัวตกใจวิ่งกลับมา โดยการขี่ม้าเนี่ยเวลาขี่มันจะเหมือนกับการขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์เนาะเวลาให้เขาเดินหน้าเหมือนการสตาร์ทรถเนี่ยใช้เท้าฮะต้นโกนเคาะไปที่ตรงสีข้างของเขาให้เขาเดินหน้านะพอเขาเริ่มออกตัวนะก็เอาบังเหียนที่เป็นเชือกเปรียบเสมือนแฮนด์จักรยานแฮนด์มอเตอร์ไซค์เลย เวลาอยากให้เขาเลี้ยวซ้ายดึงซ้ายนะอยากให้เขาเลี้ยว
ชมการแสดงเสร็จแล้วให้อาหารม้า
การถ่ายไปนี่ลูกการถ่ายไปนี่
ฮะ
การถ่ายไป มันจะใช้ฟันหน้างับ ไม่มีฟัน ผลไม้
กิจกรรมขี่ม้าครับ
เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ขออนุญาตกล่าวอำลาก่อนเลยนะก็ทางองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะก็ต้อง
ถอยมาถอยมา
มาน้อยให้คนละสองรอบเลย
<laughs> ไปครับ เป็นไง ที่กบกบที่กบกบ ครับนี่เป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วครับ ม้านี่เขาไม่ให้เข้าด้านหลังนะฮะต้องอยู่ห่างๆไว้เดี๋ยวจะโดนดีด วันนี้คนน้อยครับแค่2กรุ๊ปเท่านั้นตอนแรกมีกรุ๊ปเดียว โอเคครับเรียบร้อยครับกิจกรรมวันนี้ เดี๋ยวเข้าไปสรุปกิจกรรมให้ฟังอีกทีหนึ่ง ครับตอนนี้เราก็กิจกรรมสุดท้ายก็ดูคาวบอยแล้วก็ขี่ม้าครับ เสร็จเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปล้างมือกันก่อนครับ ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันดูว่าทริปวันนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ มาครอบครัวเดียวเขาก็พาออกไปนะครับเขาตอนแรกก็จะมีครอบครัวเดียวเขาจะพานั่งรถกอล์ฟไปพอหลังมีเพิ่มมาอีกกลุ่มหนึ่งก็อีกแค่2คนเท่านั้นก็เขาก็พาออกนะครับมันจะมีแบ่งเป็นรอบๆนะครับรอบเช้ากับรอบบ่ายผู้ใหญ่150เด็กอยู่ที่100 บาทนะครับ กิจกรรมมีอะไรบ้างก็เริ่มต้นก็คือจะพาไป อะไรก่อนนะ ไป
ปุ๋ย
ดูเรื่องการทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ยด้วยจากน้ำนมเหลือน้ำนมเสียก็คือน้ำนม1 ลิตรแล้วก็ใส่กากน้ำตาลไปอีก2.5 ขีดนะครับคนให้เข้ากันประมาณ5 วันคนเรื่อยๆ5 วันแล้วตั้งทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่นะ
ลง
ตั้งทิ้งไว้ประมาณ
ต้องใส่จุลินทรีย์อะไรด้วย
อีกเดือนหนึ่งอ๋อแล้วเพิ่มใส่พอดอ
มันบอก
อะไรพอดอ60เหรอพอดอไม่จำไม่ได้แล้วพอดอคืออันนี้ต้องไปขอครับก็จะเป็นไปสอนทำปุ๋ย เป็นปุ๋ยจาก นมวัวที่เสียแล้วครับก็คือใช้รดน้ำต้นไม้เนี่ยครับ พอไปอันที่สองก็จะเป็นกิจกรรม รีดนมวัวครับรีดนมวัวก็รีดนมวัวเสร็จแล้วเราก็จะไปให้ป้อนนมลูกวัวป้อนนมลูกวัวเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาที่ กิจกรรมให้อาหารปลาก่อนอาหารปลาขวดละ10 บาทครับแล้วก็ เราจะไปที่การแสดงคาวบอย การแสดงคาวบอยเสร็จจะเป็นขี่ม้าขี่ม้าก็50 บาท แล้วก็อาหารให้ม้าก็ 20 บาทครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ วันนี้คนน้อย มันก็เลยอาจจะไม่ถึงชั่วโมงกว่าเท่าไหร่ครับ ถ้ากิจกรรม ถ้ามีจำนวนคนเยอะก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ใครผ่านมาทางนี้สระบุรีมวกเหล็กก็แวะเที่ยวได้ครับ แค่ครอบครัวเดียวเขาก็พาเที่ยวครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมต้องกลับกรุงเทพแล้วครับ คลิปนี้สั้นๆครับ ขอบคุณมากครับ